สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินก็เดินทางมานะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งนะครับ บ้านของคุณพ่อสปอร์ตนะครับ เนี่ยครับขออนุญาตเด้อยาเด้อเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ลูกหลานก็มาขอพรขอโชคลาภนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อเป็นฝันอยู่นะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ แต่คุณพ่อบอกว่ายังบ่เป็นตัวเลขนะครับ เดี๋ยวไปฟังความฝันกับคุณพ่อสปอร์ตนำกันนะครับ เพิ่นเห็นคนหลายๆนะครับ มาในบ้านนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ที่เป็นน้ำบอนะครับ
ผมก็ยังมั่นใจเพิ่นหลาย คิดว่าสิเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยว่าตัวนี้
ขออนุญาตเด้อกุมารหน่อย <laughs> ขออนุญาตลูกกุมารหน่อยแล้วกัน
รุ่นใส่ตัวบนไม่ได้หนัก
จ้ะ
กุมารเพิ่นก็ไปย่ำให้คักคัก แปดเจ็ดเจ็ดแปด พ่อสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณพ่อสปอร์ตนะครับ
ค่ะ ก็สวัสดีคุณพ่อสปอร์ตแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง นะ เมื่อวานนี้พ่อทิ้งท้าย เอฟ ซี บอกว่าจังไดเกาะ ว่า สิคันได้ก็คือได้ต่องวดบ่
ครับได้ว่าได้ต่องวด
ถ้าฝันก็สิฝันต่องวด
แต่ว่าบัดมื้อคืนมันมาฝันไปทั่วทีปแต่บัดนี้
ฝันว่าจังได
ฝันมาละมาหลายหลายเพิ่นว่าถือกระตาขึ้นมาทั้งเตียงนั่น
ฮะคือขึ้น
มีแต่คนนุ่งชุดขาวมาบัดนี้
มองได้พ่อซี่ไปดู
นี่ทั้งเตียงนี่มันเตียงนอนนี่แหม
อ๋ออันอยู่เตียงนี่บ่
ถือถือกระตามากระตาอันนั้นล่ะซ้ำซ้ำนี่นั่นล่ะ
ครับ
พอมีห่อผ้าขาวมาให้ผมมันสิมันนั่งคิดอยู่นี่ล่ะมันสิกูบวชบ่วะ
คือกระตาเก็บเห็ดนี่บ่
คือ
คือกระตาเก็บเห็ดเฮานี่บ่
ครับ คือกระตาเก็บเห็ดนี่
มันมันจะไม่ให้โชคบ่ครับ มันจะมามาเอาบุญ
ห่อผ้าขาวผ้าขาวคือจังนั้นแต่ว่าซุ่มมาก็มาใส่ชุดขาวมา
ครับเพิ่นก็ใส่สูทสุภาพอยู่
คือจังซุ่มบวชพราหมณ์บวชหยังนี่นะใส่ชุด
ครับ
โอ
ขาวสิ้
ค่ะ
มีทั้งผู้ชายมีหญิงบ่พ่อ
บัดบ่บ่ได้สังเกตหน้าปานใดแต่ว่าหลายคน
ส่วนมาก อืม
หลายคนมาเมื่อคืนหลาย
ส่วนมากเพิ่นก็บ่เห็นหน้าเนาะ
ค่ะ
บ่บ่บ่เคยเห็นหน้าดอก
ส่วนมากเนาะ ครับ <laughs> แม่นอยู่ครับ
แล้วก็มาบ่เว้านำเฮาเดะแต่ว่าเอาเอากระตามาตั้งไว้เฮ็ดอิหยังเทิงเตียงบ่นอน
ครับ
ตามีขอดผ้าขาว
ตามีหยังพ่อ
ขอดผ้าขาวก็จังสิมันเสียมาให้กูบวชบ่ <laughs> คิดว่ามันนั่งคิดอยู่นี่ล่ะ
พ่อคิดบ่ครับ
มันมันลักษณะแบบว่ามีผ้าขาวมันแสดงเกี่ยวกับว่าเป็นผีหรือว่าเกี่ยวกับคนตาย เนาะ
เออ
เพราะว่าปกติเขาจะทำพิธีกรรมนี่ส่วนมากเขาจะใส่ผ้าขาวก็คือ
ผ้าขาว
พิธีงานศพนะแม่นบ่
แต่ผมบ่คิดไปซั่นเดะ
เอ้า
คือมันสิกูไปบวช <laughs> ก็เอาผ้าขาวมา
อันนี้พ่อคิด
คิดว่าบ่ได้คิดว่าเรื่องตายดอก
โอ้ หมายความว่าไอ้หนูหมายความว่าอาจจะแบบว่าไอ้คนที่มาหาพ่อน่ะคือคนที่ตายไปแล้วจังซี่นะ หนูก็เลยคิดว่าจังซั่น
อ๋อ
บ่ได้หมายความว่าเฮาตายเด้
<chuckles> เออ เออ
นั่นนะ
มานั่งคิดอยู่ โอ้ มันหยัง มันสิให้กูไปบวชบ่รึจั่งใด <chuckles>
คืออยากหัวอยู่ว่าติ
เออ ก็นั่งคิดอยู่ คิดอยู่ผู้เดียว
อันนี้เป็นฝันต่องวดเนาะพ่อเนาะ
ฝันต่องวด ธรรมดามันก็บ่เกี่ยวกับเลข บัดมื้อ มื้อคืนนี่เป็นหยังคือมาเกี่ยวจั่งซั้น
ปกติฝันต่องวดนี่มันสิเป็นจั่งใดพ่อ
ฝันต่องวดมันก็มาบอก บอกเป็นโตคือเก่าพู้นแหล้ว ซุเที่ย
แต่ว่าคืนนี้ฝันต่องวดก็จริงอยู่
ฝันต่องวดก็จริงแต่ว่าคือมาแปลกแปลกบัดนี้
บ่เคยเป็นแบบนี้บ่
<chuckles> เออ บ่มี
อ๋อ
มาหลายพร้อมเดะมื้อคืนนี้
มาจากคนจากตน
นับบ่ได้
หลายปานนั้นบ่
หลาย จนว่าว่าเขามาหยังจน จนว่าคิด ตื่นขึ้นมาแล้วเขาผู้ใดมาหยังมาหากูหยัง จนว่าฝันนั้นว่ามัน ว่ามันบ่แม่นฝันพู้นเดะ
อืม
โอ้ มันมาจั่งใดแปลกแปลกใจ
แปลกเลยแม่นบ่พ่อว่า
จนได้มานั่งคิดเนาะ ฮ้วย มันสิให้กูไปบวชบ่ <laughs>
แต่แต่ผมว่าเพิ่นก็มาเอาบุญเอาหยังสิแหม
หรือเปล่า
ถ้าเพิ่นมา
อาจจะว่ามาแบบคล้ายๆกับว่าเอาเลขให้แล้วแหมแปดเจ็ดนั่นเอามาให้เราก็อาจจะคิดว่าคือบ่เอาให้มันเต็มๆเป๊ะๆจั่งซี้แหม
<chuckles> โอ้
คือเอาหน่อยแท้หรือหรือเปล่า
มันมั่นใจทั้งบนทั้งล่างเนาะ มันมั่นใจร้ายหลาย แต่ว่าล่างนี่คิดว่าถูกแล้วล่ะ
อืม
แต่ว่าบัดนี้มันมั่นใจหนัก หนักหลาย หนักบนนั่นน่ะ
ค่ะเพราะว่าเพิ่นบอกพ่อว่าจั่งใดเกาะว่าหันงวดว่าหัน
มันบ่เลขน่ะบ่ เพิ่นบอกว่า อั่น แปดเจ็ดนั่นล่ะ
เพิ่นบอกว่าให้เอาตัวนี้
บอกตัวเดียวเลย แปดเจ็ด ตัวเดียวเลย
น่ะ
มื้อ มื้อคืนวันที่สามรึที่สี่นี่ล่ะมาบอก บัดนี้ประมาณวันที่หกที่เจ็ดก็มาบอกอีกว่าเจ็ดแปดบัดนี้
หกเจ็ดมาบอกอีก
มันก็ตัวเก่าอยู่ อือ ประมาณนั้นล่ะ
ที่แรกแปดเจ็ด
ที่แรกแปดเจ็ด
ที่สอง
เที่ยที่สองนี่วันที่ประมาณวันที่เจ็ดนี่ล่ะ
ค่ะ
มาบอกเจ็ดแปด เอ้า ก็บอกเลขตัวเก่าคือว่ามั่นใจเนาะ
อืม
จั่งว่าว่าไอ้คันสิซื้อก็ซื้อลงล่างเด้อเลขตัวนี้ <laughs>
ได้ยินแต่คุณแม่เพิ่นว่ามันน้องกุมารมาบอกแปดเจ็ดบ่
พอย้ำอยู่ บ่แม่นเจ็ดแปดเจ้า
เจ็ดแปด
เออเจ็ดเจ็ดแปดอืม
ที่มาบอกแปดเจ็ด
<chuckles>
น้องกุมารมาย้ำเลขอีกก็คือเจ็ดแปดก็คือตัวเดียวหางเดียวคือเก่า
มันก็ตัวเดียวกัน แต่ว่ามันเลขสองตัวมันเป็นเลข เลขล่าง มั่นใจคักหลายปานนั้นล่ะ
พ่อก็เลยบอกเจตังว่าพ่อมั่นใจว่ามันต้องเป็นเลขลาง
ครับ
ค่ะ
โอ้ย
กะก็คือที่ไปที่มานี่คือเว้าอันความเก่าให้ฟังได้อพี่น้องก็คือความเก่านี่ตัวเลขมันเขาตัวนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อบอกว่าความฝันเนี่ยก็คือได้มาจากความฝันพี่น้องวันนี้มาขึ้นพ่อว่าพ่อฝันแปลกๆว่าซั่นคือเธอมันฝันได้เลขเลยเป็นบ่
ฝันซุเที่ยมันได้เลขเลย มีมื้อคืนมันคือฝันไปจั่งซั้น
คือเธอเพิ่นมาห้องบอกเลย
มา มาบอก มาบอกเลย แต่ว่าบ่เคยเห็นหน้าจักเที่ย แต่ว่ามีแต่เสียง
อื มบ่ว่าจะเป็นเสียงผู้หญิงแหน่ผู้ชายแหน่เด็กน้อยแหน่จั่งซี้บ่
สิบ่เห็น เทิงเสียงผู้หญิงผู้ชายนั่นล่ะแต่ว่าบ่เห็นจักเที่ย
อืม อืมบ่เห็นโต
อือ
เห็นแต่เสียงร้องบอก
มาก็ได้ยินเสียงเว้ากัน
อ๋อ
เว้ากันก็เว้าเรื่องเลขเรื่องเบอร์มาโลด
ค่ะโอ้เป็นจั่งซั้นเนาะพ่อเนาะ
มาผิดแต่มื้อคืนนี่แหละจั่งใดค่อยเอาตาผ้าขาวมาให้เรา <laughs>
กระตามีจักใบพ่อ
ตาใบเดียว
มีใบเดียวบ่
ตาใบเดียว
ผ้าขาวมีจักผืน
ผ้าขาวขอดอ้อมป้อมอยู่คือจั่งเราจับม้วนๆล่ะ
อ๋อจ้ามันม่วน
ในกระตาน่ะ
มีจักผืนพ่อ
บ่บ่บ่ได้จับเบิ่ง
แม่หวัดดี
หลายบ่
พลังงานบ่แม่
เต็มตาหั้นแหล้ว
อ๋อ
ครับ
เต็มตา
<laughs> ครับ
ม้วนนี่คือเต็มตา
ครับ
โอ้
คือจั่งเราม้วนเสื้อผ้าเข้าใส่ในกระตาโลดนี่
ค่ะ
จักสิว่าจั่งใดบัดนี้
แปลว่า
คือว่าจั่งซั้น
แปลแปลว่าจั่งใดบัดนี้
พ่อพ่อตกใจบ่เพิ่นจะให้ไปบวชบ่เดี๋ยวครับ
คันมานั่งคิดอยู่มันสิให้กูไปบวชบ่ <laughs>
<laughs> เอาใส่ชุดขาวมาบ่ครับ
เออ มันใส่ชุดขาวบวชบ่ว่าซั้นดอก
<laughs> ครับก็รอให้เพิ่นมาบอกเป็นโตเนาะพ่อเนาะ
เออ ต้องรอก่อนคิดว่าสิได้อยู่ดอก
อืม
คันคันมาจั่งซี้ล่ะ มา มาเขามาหาหลายแล้วนี่
ครับ ครับ
มาหลายเลย มื้อคืนนี่หลาย รู้สึกว่าหลาย
แสแสดงว่าอีพ่อคิดว่าถ้ามาลักษณะนี้ก็คือหนึ่งก็คือต้องต้องได้แม่นบ่
ได้ คิดว่าได้
คิดว่าสิได้โชคอีก
แบบมามาแบบนี้ ได้โชคอีก
อืม
คันมาแบบนี้
ครับ
เพราะว่าคล้าย
แต่ว่าสิมื้อใดเท่านั้น
คล้ายๆกับเพิ่นมาแบบมาบอกเกริ่นๆไว้เนาะแต่ว่ายังบ่บอกเลขเนาะ
ครับ
เพิ่นมาหา
ยังบ่บอกเลขเลย มาหา มาหาซื่อซื่อ
อืม
แต่ว่าก็บ่ได้มาว่าสิเอานั่นเอานี่เอาหยังดอก มีแต่จั่งซี้ล่ะ
บ่ ไม่ได้มาขออะไร
บ่มาหยังมาจั่งซี้
พี่ตาปลาขาวมาให้
<laughs> มีอย่างเดียวเอาผ้าขาวมาให้ผิดปกติ
ครับ
แต่ว่าห่านี่เนี่ยคือบ่ได้แปลเลขเด้พี่น้อง
เออ
แม่นบ่
ยัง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 บ่แปลดอก เพราะว่ามัน
พ่อก็บ่เปิดเบิ่งแหน่ห่อปลาขาวว่ามันท้องเต็มมะยะอยู่อะ
ฮ้อแต่บ่ได้เปิดบ่พ่อ
บ่ บ่ได้เปิดเบิ่ง
พ่อก็บ่ได้เปิด
บ่
ใส่กระตาเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า เอฟ ซี จะตีหรือบ่ตีบ่รู้นะ เอฟ ซี จะตีเลขหรือบ่ตีก็บ่รู้แต่พ่อบ่ได้ตี
มัน มันฝันคือบ่ฝันนี่แหม
ครับ
ตื่นมื้อเช้าก็ยังมาก็ยังเป็นคาราคาซังอยู่ ผู้ใดผู้ใดมาหา
ครับ มัน ครับ
ยังแต่มาคิดตั้งโดนเดะ
คิดว่าเจ้าของบ่ฝันอยู่น่ะ
คิดว่าเจ้าของบ่ฝัน
มีคนมาหา
ว่ามันคนมาหาอีหลีซั้นเดะ
ครับ
โอ้
ก็แปลกเนาะพ่อเนาะ
แปลกอยู่จั่งว่า
ฝันคือบ่ฝัน
ครับ
ฝันคือบ่ฝัน
หวยมัน หวยมันก็เป็นเรื่องเรื่องที่เรามันสัมผัสเรื่องจริงว่าซั่นนะ
<laughs>
<chuckles>
อ้าว ก็ยังว่าอยู่นี่มัน มันแปลกอยู่ว่าซั้น <laughs>
ค่ะ
มื้อนี้ก็ย่างไปขออนุญาตเจ้าที่เพิ่นนั่นล่ะจะตื่นจะท่วงลูกหลานเด้อ <laughs> ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ
ขอ ขออนุญาตถ่ายทำเด้อ
เพิ่น เพิ่นบ่แพงดอก เพิ่น
ครับมันใจดีเนาะพ่อ
อยากให้แต่เราได้อะไรหยังก็ได้
ครับ
เอาเป็นว่าพี่น้องนะคะก็คือตามที่คุณพ่อเล่าให้ฟังนะคะก็คือคุณพ่อว่ายังบ่ทันได้ได้ตัวเลขอ่ะพ่อย้ำความฝันใหม่ก็ดู
ฝันว่าเขา อั่น มาหาคนมา มาหลายหลายแต่มีแต่ใส่สูทขาวบัดนี้ เพิ่นนึงเอากระต่าขึ้นไปตั้งไว้เทิงเตียงนอนนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
ตั้งไว้ก็บ่บอกว่าเอามาให้มาหยังเดะ เอามาตั้งไว้ซื่อซื่อนี่
ครับ
เดี๋ยวเสียงมันจะมา
ก็มีห่อผ้าขาวพร้อม
มีห่อผ้าขาวคือจั่งเราจับม้วนม้วนเข้าแล้วก็ใส่ในกระต่าโลด
ครับ
อืม
นี่ยังบ่แก้ผู้ใดฟังจักคนเมียก็ยังบ่รู้จักเลยยายน่ะบ่รู้จักเดะ
ครับ
แอดมินซักก็ฮู้
ต้องมาบอก <chuckles>
เราก็เว้าเด้ แต่ว่ามานั่งคิดอยู่เมียก็บ่บอกบ่เว้าให้ผู้ใดฟัง
ครับ
ค่ะ
เราก็เว้านี่
ค่ะคุณพ่อยังไม่ได้เผยนะคะ เพิ่งเผยให้กับ เอฟ ซี นะคะ เพิ่งเผยให้กับ เอฟ ซี แล้วก็เจ๊ตังนะคะ ได้รู้กันตอนนี้นะคะเนาะพ่อ
ครับ บ่
คิดว่าสิได้อยู่ดอกเนาะ
ได้คันจั่งซี้มาจั่งซี้ต้องต้องได้
จ้ะ
เพิ่นต้องมาให้แม่นบ่พ่อ
เออ
อืม
นี่ล่ะมีเที่ยนี่ล่ะมาหลายกว่าซุเที่ยซุเที่ยมาได้ยินเสียงมาบ่เกินสองสามคน
บ่แม่นอีพ่อสิดังบ่งวดนี้ <laughs> มาหลาย
ฮะ <laughs> จัก
คนสิมาหาหลายหรือเปล่า
มีเที่ยนี่แปลกอีหลีมาหลายพร้อม มาแต่บ่ได้เว้าหยัง
หนูคิดว่าเพิ่นมาหาแบบนี้เลขมันสิเข้าอีกเด้แล้วคนสิมาหาพ่อหลายหนูคิด
ฮะ
หรือเปล่า
มันสิไปจั่งซั้นบ่
จักเด้อันนี้ก็คิดว่าซื่อๆพี่น้องเฮาก็บ่รู้เนาะ
เออ
มันเพิ่นมาเอาบุญครับ <chuckles>
ค่ะ
มาก็มานั่งยายมันไปส่งสการเนาะก็มานั่งคิดอยู่ผู้เดียวฮ้วยมันให้กูบวชบ่หรือมันจั่งใด
ค่ะ สรุปก็คืองวดที่ที่ผ่านมานะพ่อเนาะงวดที่ผ่านมาน้องกุมารบอกเจ็ดแปดภูมิเจ้าที่มาบอกวันแรกแปดเจ็ดนะคะภูมิเจ้าที่
แปดเจ็ดตรงๆเลยเนาะครับ
แปดเจ็ดตรงๆน้องกุมารมาบอกอีกเจ็ดแปดนะคะนะคะก็เป็นหางเดียวเม็ดเดียวเลี่ยงแล้วบอกกุมาร
เลี้ยงแล้วครับ ได้อยู่ขนมมื้อเช้า ผมไปซื้อบ่ได้ยายนั่นไปเลาะทางใดบ่ค่อยได้
โอ้
เพิ่นมักขนมสั้นสีแดง <laughs> กับน้ำแดงบ่ครับ
ถ้า ถ้าพี่น้อง
ขนมแดง
น้องกุมารนะครับ
เออยากเฮ็ดบุญน้ำเอ่อคุณพ่อก็ทักทายเบอร์โทรเบอร์มาสักก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจังใดจังอันนั้นให้พ่อเพิ่นเนาะแต่ว่าก็มี เอฟ ซี ว่าบางคนก็บ่ทันได้ได้นะคะบางคนก็ได้เบิ่งซื่อๆว่าซั่นงวดนี้ขอนำในเด้อพ่อว่าซั่น
บ่แพงจักเที่ย
ครับ
ว่า
ย้านย้านแต่หมู่บ่ได้ แต่ไปทางเลาะบ้าน บ้านม่วงกุญชรบ้านดงสว่าง บ้านโคกก่อง บ้านคำคา บ้านหนองขามหมู่นี่
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าบ้านโคกก่องหนองขามหมู่นี่รู้สึกว่าเขาได้อยู่ เพราะว่าเที่ยก่อนเขาก็เบิ่งคลิป
<chuckles> ครับ
เขาติดตามอยู่
ครับ
คำคาหมู่นี่เขาก็ติดตามอยู่
เพราะ
ให้แพง
เรื่อง
ว่ามันเว้นแค่งวดเดียวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เว้นงวดเดียว
ให้แพงคือแพงบ่
บ่
บ่แพงจักเม็ดบ่
นี่จักสิแพงเฮ็ดหยังแล้วมันบ่แม่นเงินเราเนาะ
แบ่งปันเนาะพ่อเนาะ
แบ่งปันกันไปผู้ใดถูกก็ดีใจนำซุคน
ครับ ครับ
อันนี้ก็เว้าให้ เอฟ ซี ฟังนะคะสำหรับคนที่เขามาติดตามรับชมเนาะมันจะเป็นความเชื่อนะคะบางคนก็อาจจะว่าบ่เชื่อหรือว่างมงายเพราะฉะนั้นก็คืออย่างเป็นความเชื่อของไผของมันแต่ว่าคุณพ่อนี่เพิ่นเคยได้โศกหมานมาจากภูมิเจ้าที่จากงวดติดก็พ่อ ติดติดกันนะเคยติดติดกันนะ
แต่ติดแท้ช่วงนี้มันสาม สามงวดแล้วก็มาเว้นงวดหนึ่งก็มาสี่งวดนี้
อันหมายความว่าคือล่าสุด
ห้างวด ห้างวดหลุดงวดหนึ่ง
หาหารุดหนึ่งคือล่าสุด
อืม
ครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้นั่นถือมาอีหยังก็ทั้งปีบ่ตอนนั้น
มันเรื่อยๆแล้ว <laughs> อันนั้น
อื ม
คิดว่าตัวพร้อมมาตอนนั้นมันถูกบ่อย
เอาก็ยังว่าคนคนว่าตั๋วว่าขี้คุย
<laughs> ครับ
แต่ผมก็บ่ซื้อหลายก็ซื้อ
ครับ
ทั้งจั่งซี้ล่ะ
ครับ
แต่ว่าคันคันหนักก็หนักตัวเดียวซี้นะมันบัดบ่ถูกตัวหนักจั่งซี้นะ
ครับ
ไทบ้านว่าจะได้ก็ว่ากี่ตัว
ว่า ว่าขี้ตั๋วคนหยังมาซื้อเลขดู๋แท้
มันถูกบ่อย ครับ
หมายความว่าอันถือกหลายจนว่าเฮาตัว
บ่บ่ถูกดู๋บ่แม่นถูกหลาย
โอ้ถือกถือกดุ
ถูกดู๋
คือถือกดุแท้ว่าติ
เออ
มัน
เอาสำหรับมื้อนี้คุณพ่อสปอร์ตยังมาให้เป็นโตนะครับแต่เพิ่นว่านี่คนใส่ชุดขาวเอาของมาให้
ไปกระตา
ใส่กระตามาให้เป็นผ้าขาวเอาขอบ้านเลขที่นะพ่อบ้านเลขที่เท่าใด
ฮะ
เอา
โอ้
เอาอันอายุ
บ้านเลขที่เลขที่สี่สิบห้า
อายุพ่อ
ครับ
อายุพ่อกับอันนี้ไว้ซะก่อนเด้อมันบ่แม่นไอ้เลขที่เพิ่นบอกเด้แต่ว่าย่าน เอฟ ซี เพิ่นถามก็เลยเขียนให้เบิ่งซื่อ
บ้านเลขที่สี่สิบห้า
ครับ
อายุคนฝันเท่าใดพ่ออายุเท่าใด
ๆพ่ออายุเท่าไหร่จ้ะ
หกสิบห้าบ่ฮึ
หกสิบห้า
หกหกสิบห้าบ่พ่อ
ครับมันสองห้าศูนย์สาม
สี่ห้าหกห้าโอ้ลงท้ายด้วยห้าคือกันตอนนี้
อ๋อ
<laughs>
เอาอันบ้านเลขที่ให้ซะก่อนเด้อแต่ว่าอันเพื่อพี่น้องจะเอาไปเสี่ยงโชคตำลาวเนาะ
ครับ เพื่อไปหยิบจับลอตเตอรี่กับรอติดตามถ้าเจ้าที่เพิ่นมาบอกนะพ่อเนาะ
เพื่อนบ้าน
ครับ
คอยเอาแบบชัวร์ๆอีกที่หนึ่งนะครับเผื่อมันมาบอกตัวเดียวกัน <laughs>
เขียนแน่บ้านเลขที่กับอายุเพราะว่าไม่ใช่เลขเขาสิหูนะเอาตัวน้อยๆเขียนอันอยุหิมขางนั้นเอออันนี้คือเดี๋ยวโซ่ตัวเลขให้เบิ่งนี่มันจะเป็นอายุกับบ้านเลขที่นะคะเพราะว่ามันบ่มีเลขที่เพิ่นบอกคืองวดที่แล้วแสดงว่างวดนี้เฮายังบ่ทันได้ได้ก็คือต้องรอจากปากอีพ่อคือเก่า
ครับ
นะคะอายุนี่หกสิบห้าบ่พ่อ
ครับมันมันศูนย์สามเนาะ
อืม
ครับ
สามมันหกสิบห้า
หกห้าย่างหกหกบ่
อ๋อพอดีลงตัวคือกันเลย
ย่างหกหกบ่
ครับ
อ๋อค่ะบ้านเลขที่สี่สิบห้าห้าสิบสี่นะคะ เอฟ ซี อ่ะ
เป็นไว้เป็นแนวทางไปก่อนนะพอเนาะก็รอให้
โอ้
<laughs>
เจ้าที่เพิ่นมาบอก
อันนี้เอาให้
นะครับ
เอฟ ซี ไปเทื่อเขาเอาไปเที่ยวเพื่อนบ้านในวันจันทร์นี่เนาะ
ครับ เอาจังสันก็ได้นะครับ
ครับ
เพราะว่ามันบ่แม่นเฮาเฮาทันได้เลขไทยนะ
ครับ
เอาจั่งซั้นล่ะ
ก็รอเจ้าที่เพิ่นมาบอกอีกเทื่อนึงนะพ่อเนาะเอาแบบนั้นนะพ่อ
ครับ
อ่ะ
อ่ะให้พ่อถือให้
ก่อนอื่นนะครับสำหรับสายบุญนะครับที่อยากร่วมทำบุญกับคุณพ่อนะครับก็ทักทายทั้งแอดมินมาได้หรือว่าพ่อจะให้เบอร์โทรศัพท์เพิ่นบ่สะดวกบ่
เอาทักทายทางแอดมินมาโลดบ่นั่น
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินจะเป็นสะพานบุญนะครับก็ให้ติดต่อทางแอดมินนะครับเดี๋ยวจะมามอบให้ทางคุณพ่อนะครับ
เขียนให้แน่
ได้ซื้อ
ตามตามเขียนไปเลยตามเพราะว่าเลขไทยเพิ่นยังบ่ให้
เอาตำลาวไปเลยเนาะ
เพื่อนบ้านก็ได้
ตำลาวเดี๋ยว
ข้ามข้ามโค้งก็ได้เออ เพราะว่ามันจังสิบ่อันซับกันนะนะให้เขาเอาไปเสี่ยงโชควัน
สิบเก้าเนี่ย
ที่สิบเก้าเนาะพ่อเนาะเพราะว่าเลขใหญ่
เอ้อบ่ได้สิบแปดบ่มื้อนี้
บ่เขาเอาอันนั้นวันจันทร์พ่อ
บ่วันจันทร์นะครับ
บ่แม่นบ่
แต่พ่ออันนั้นบ่เล่าอันเราบ่เล่นบ่เป็นละมั้งเลขเรา
บ่รู้จักจักสิซื้อจั่งใด <laughs>
ของพ่อเราเอาแต่เลขกันรัฐบาลไทยนะคะแต่ว่าอันนี้เราข้ามโขง
วันนี้ก็เดินทางมาหาคุณพ่อนะครับ เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นว่าถ้า
รูปอีแม่
จะได้ต่องวดก็
อืม
น่าจะฝันตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ แต่ว่าคุณพ่อเพิ่นฝันอยู่นะครับ แต่ว่าเพิ่นยังเจ้าที่เพิ่นยังมามาบอกเป็นตัวเลขนะครับ
อืม
เพิ่นหันมาหาอยู่ เจ้าที่เจ้าทางมันก็มาหาอยู่นะครับอ่ะให้ไปตำล่าวซะก่อนนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นอายุกับบ้านเลขที่นะครับ
พอละ แม่เอาดีจ้าอ่ะให้อีพ่อโซ่ให้ เอฟ ซี เบิ่ง
ตอนแรกๆโอ้ยบายบายมาฝนจะตกคุมือเลย <laughs> อ่ะพ่อให้เพิ่นไปตำล่าวซะก่อนนะครับ
ครับ
รัฐบาลไทยก็ล่อพุ่นอ่ะให้เจ้าที่เพิ่น
ครับอันนี้มันมันมันเป็นเลขบ้านกับเลขอัน
เนาะพอเนาะ
หึ
เลขอายุเนาะ
ครับ
ค่ะพ่อ
มันบ่แม่นว่าบอกเลขแต่ว่า
เพิ่นเพิ่นยังบ่ได้มาบอกครับ
ว่าเขาเอาแต่กระต่ามาให้นั่นล่ะ
โอ
ครับ
คือคือคือ้มันสิไปเป็นแนวนี้
น่ะโอ้เขาอยากให้ไปเที่ยว <laughs> ไปเที่ยวเพื่อนบ้าน
คือสิเป็นแนวนั้นก็
ให้เที่ยวซะก่อน
ครับ
บ่รู้จัก
อุ้ยพ่อสมาเว้าดีแท้เนาะ
พ่อคือเว้าเว้าเว้าฮู้จักสิถือใจ เอฟ ซี อยู่ดอกก็อยากแก้เอาเอาคืนก็สิเป็นได้เด้
ครับ
เนาะเที่ยวเพื่อนบ้านเนาะพี่น้องเนาะ
อ่ะหายไปตำล่าวในวันจันทร์ที่สิบเก้านะครับ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเรารัฐบาลไทย เดี๋ยวให้เจ้าที่กับน้องกุมารมาบอกคุณพ่อนะครับ รอติดตามนะครับอ่ะขอบคุณหลายๆพ่อ
ขอบคุณครับ
ครับอ่ะเอาไปเป็นแนวทางไว้นะครับ แม่สวัสดีครับ มาตั้งงานงานบ่แม่
เพิ่นตายเด้
ครับ อืม ครับ ไปส่งการเรียบร้อย
ต้องการ
ครับ
หายเป็นประวัติศาสตร์
อ๋อ นี่นะมันจุดแล้ว ครับ อ่ะ เสียงดังตุ้มตุ้มนะครับ ขอให้แตกสามตัวสองตัวเด้อครับเด้อตำลาวกับคุณพ่อสปอร์ตนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยย้ำอีกครั้งนะครับล่อเจ้าที่เพิ่นมาบอกอีกครั้งนะครับ พร้อมน้องกุมารนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมนะครับ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ สวัสดีครับ